จังหวัดลำปางค่ะได้มีการจัด จัดงานแรงงานค่ะซึ่งทางมูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์ค่ะได้มีการร่วมส่งมอบกายอุปกรณ์ให้กับกลุ่มเปราะบางภายใต้กิจกรรมวันนัดพบแรงงานจังหวัดลำปาง นางเทียนรัตน์ ณวมวัฒน์ประธานมูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์พร้อมด้วยนางสาวทัดขวัญสุรินทร์จัดหางานจังหวัดลำปางร่วมส่งมอบอุปกรณ์ช่วยเดินให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางภายใต้กิจกรรมวันนัดพบแรงงานโดยนายประกรณ์ กันวลีปลัดจังหวัดลำปางเป็นประธานในพิธีเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเข้าถึงบริการของภาครัฐข้อมูลด้านอาชีพและการศึกษาพัฒนาศักยภาพให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานอีกทั้งยังเปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้สมัครงานตรงกับนายจ้างเพื่อลดปัญหาการว่างงานและการขาดแคลนแรงงานในจังหวัดลำปางและพื้นที่ใกล้เคียง
โอกาสนี้มูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง จึงนำส่งกายอุปกรณ์ที่จำเป็นอาทิ รถเข็นวีลแชร์จำนวน สาม คัน ไม้เท้าค้ำยันจำนวน สาม อัน และวอล์กเกอร์จำนวน สาม อัน เพื่อสนับสนุนผู้พิการที่มีปัญหาในการเคลื่อนไหวและผู้สูงอายุให้สามารถดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งครั้งนี้มูลนิธิได้รับความอนุเคราะห์จากสมบัติทัวร์ในการขนส่งอุปกรณ์มายังจังหวัดลำปางอีกด้วย มูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์ยังมีแผนที่จะขยายการช่วยเหลือในลักษณะนี้ไปสู่จังหวัดอื่นๆทั่วประเทศ เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้รับการสนับสนุนอย่างทั่วถึงต่อไปครับ